ที่ตัวกล้องด้านบนนะครับ มันก็จะมี รูอยู่3รู อันนี้คือรูสำหรับ เสียบไฟนะจากรถนะฮะ อันนี้เป็นรู HDMI สำหรับต่อเข้ากับทีวี และตรงกลางนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ขายึดตัวนี้นะครับ เวลาจะติดตั้ง เราก็เอาขายึดตรงนี้ใส่เข้าไปนะ ตรงๆนะฮะ ดูว่าสนิทแล้วเราก็เลื่อนนะฮะเลื่อนไป ให้มันเข้าล็อก สนิทแล้ว แล้วก็คลายตัวนี้ก่อนอันดับแรก เนี่ยจะเป็น เกลียวตรงนี้แล้วก็หมุนเพื่อให้ สามารถเราปรับตัวนี้ได้ง่ายๆนะพอเราปรับได้มุมแล้วเราก็ถึงจะหมุนให้แน่นเพื่อที่จะให้มันล็อก อยู่นะฮะ ครับ เสร็จแล้ว ก่อนอื่นอย่าลืมแกะสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อนที่จะติดกับกระจกรถนะฮะแกะสติกเกอร์ออกลอกออกเลยครับ ตรงนี้ไม่มีกาวนะฮะ วิธีติดตั้งกับหน้ารถก็คือ เราก็จะ หาตำแหน่งที่มัน พอดีนะฮะเสร็จแล้วเราก็ดันเราก็กด ให้ตัวอย่างนี้แนบกับกระจก นะฮะ พอแนบเสร็จเราก็จะมีตัวล็อกตัวนี้ก็คือกดลงไปเลยนะฮะมันก็จะดูดติดกับกระจก นะฮะเนี่ย เสร็จแล้วครับ